สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะวันนี้เรามาดูดวงความรักของลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นะเป็นดวงความรักนะคะ ดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง นะหรืออาจจะสลับกันบ้างนะคะ ก็รับเฉพาะพลังงานดีๆ ถ้าไม่ตรงกับใจนะคะ ก็รับเฉพาะพลังงานดีๆไปนะคะ ฟังเป็น นิทานสนุกๆไปก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันดับแรกเรามาดูพื้นดวงของคนลัคนาราศีพิจิกก่อนนะคะ ดวงความรักของเดือนพฤษภาจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ใบแรกขึ้นมา The Emperor นะคะ The Emperor เป็นคนที่ มีอะไรครบทุกอย่างแล้ว มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้าหน่วยงาน เป็นมีความพร้อมในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ อืม อยู่ได้โดยตัวเอง ตัดสินใจได้ตัวเองนะคะ คือเป็นจักรพรรดิอะค่ะ สามารถเข้า ควบคุมสถานการณ์อะไรได้หมดเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ นะ อาจจะเป็นคนมีอีโก้สักหน่อยหนึ่ง หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นคนที่ชอบควบคุมนะ ถ้าตัวเองเป็นอยู่ในกลุ่มไหน คนเขาจะแสดงความเป็น leadership ออกมาเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ อ่า แปดเหรียญ เป็นคนเก่งด้วยสิ มีพรสวรรค์ มีทักษะเป็นเยี่ยมนะคะ โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะ ลัคนาราศีธาตุดินได้นะคะ พฤษภกันมังกร เป็นคนที่มีทักษะ เป็นคนที่ มุ่งมั่นนะ มุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินนะ นะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ The Lover สวยมากเลยนะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ นะ มีเป็นคน อาจจะเป็นคนรัก หรือว่ารักคุณก็ได้ <laughs> ในช่วงนี้นะคะ ที่เข้ามานะ มีเป็นคนที่มีคู่ยังไงก็น่า น่าจะมีคู่นะคะ นะ สามเหรียญนะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นคนที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะ มีแผนงาน มี มีการพัฒนาตัวเอง มีการพัฒนาทีมนะ มีคน support นะคะ ในเรื่องที่จะ ทำอะไรสักอย่าง เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะ สามเหรียญนะคะ มีได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นที่ทำให้มีการพัฒนาทั้งตัวเองพัฒนาทีมนะมีการวางแผนงานเป็นอย่างดีเป็นคนมีแผนงานค่ะในในหัวนะ ดีทีเดียวนะสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะ ทำอะไรเป็นคนมีแผนนะ The Empress อืมดีต่อใจมากเป็นคนที่ มี น่าจะมีคู่บุญบารมีนะคะ The Emperor กับ The Empress ขึ้นมาพร้อมกัน Abundance มากเลยลัคนาลัคนา น่าจะเป็นคนเกิดวันศุกร์นะคะราศีพฤษภราศีตุลได้นะ เนาะ อืมพลังงานดีมากๆสำหรับคนที่ ราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ The Fool นะเป็นคนรักอิสระ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกล้าที่จะเสี่ยงนะคะ นะ รักอิสระมากนะ The Fool นะคะ Nine of Swords เป็นคนไม่อยู่นิ่งนะคะเป็นคนกระตือรือร้น ค้นหาข้อมูลตลอดนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะ กระตือรือร้น นะ แต่เป็นคนธาตุลมเนาะ Nine of Swords มิถุนตุลกุมนะคะ เรื่องของเรื่องของคนอื่นจะรู้ดีนะคุณเนี่ย <laughs> เป็นคนชอบมีข้อมูลค่ะสอดส่องดูแลนะ Page of Pentacles นะ มีญาณหยั่งรู้ด้วยสินะ มีญาณสัมผัสมีญาณหยั่งรู้นะคะแล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้ด้วยนะคะ นะ ชอบที่จะเรียนรู้ เรียนรู้ในสิ่งที่เราอยากรู้นะคะนะถึงว่าสิเป็นคนชอบค้นหาข้อมูลตลอดเลยนะคะ ในเรื่องอารมณ์ความรู้ความรู้สึกความรัก ก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ ปิดจบด้วยตอนนี้ Queen of Pentacles นะมาพร้อมกันเลย ทั้ง The Empress ทั้ง Queen of Pentacles เป็นผู้ให้ค่ะเป็นมนุษย์แม่เป็นผู้ให้ ยืนหนึ่งในเรื่องของการเป็นผู้ให้สร้างบุญบารมีนะคะเป็นคน นิ่งๆสวยเฉียบนะคะแต่ว่า สามารถที่จะ เป็นผู้ให้ได้ตลอดเป็นมนุษย์แม่นะคะ ใต้เหรียญเนี่ยค่อนข้างจะหวงความเป็นตัวของตัวเองพอสมควรนะคะ ใต้ใต้สำรับเป็นสีเหรียญนะคะ นี่คือพื้นพื้นดวงของคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ สำหรับ ความรักเราจะดูมันสามสถานะนะคะสถานะคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีคู่ อันดับแรกเรามาดูคนโสดก่อนค่ะว่าความรักของคนโสดในช่วงนี้ จะเป็นยังไงนะคะ คนโสดลัคนาราศีพิจิกค่ะช่วงนี้นะ โสดจริงๆนะคะ เก้าเหรียญออกมานะ โสด หล่อสวยและรวยมากค่อนข้างจะพราวในตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ราชินีเก้าเหรียญออกมา ลักษณะเป็นคนหนักแน่นมั่นคงนะคะเหมือนคนธาตุดินเลยพฤษภกันมังกรนะคะช่วงนี้ คุณเคยน้อยใจอะไรบางอย่าง เคย homeless นะเคยอ้างว้างเดียวดายนะแล้วก็ผิดหวังอะไรบางอย่างมานะคะในเรื่องของการเงินนะคะ แต่คุณสามารถแก้ปัญหาอันนั้นได้นะคะ แก้ผ่านได้ The Strength ลัคนาราศีสิงห์นะคะ เนาะคุณแก้ปัญหาได้นะคะของคนราศี ลัคนาราศีพิจิกนะคะในช่วงนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะยืนหนึ่งนั่งบัลลังก์ตัวเองเป็นคนใจดีเป็นมนุษย์ผู้ให้นะเป็นคนอ่อนโยนใจดีนะ แต่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟสักนิดหนึ่งตามประสาคนธาตุน้ำเนาะ นะ อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะอ้าวอันนี้ตกมา สถานการณ์ปัจจุบันของเดือนพฤษเดือนพฤษภาคมนะคะคุณก็ยังแบกรับงานอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ งานเยอะ แบกรับค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวสำหรับภาระงานนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ราศีพิจิกช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะนะคะในเดือนพฤษภาคมสถานการณ์ตอนนี้นะคะ นะจะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ นะได้รับโอกาส อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีมา support นะนะ มีการให้และการรับ แต่อาจจะไม่เท่าเทียมนะ นะคะ ของเดือนพฤศจิกเอ้ยพฤษภาคมนะคะของคนราศีพิจิกค่ะ ต่อค่ะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆนะในช่วงนี้นะคะ Page of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีการเริ่มต้นนะคะมีการเดินทางมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆอาจจะได้รับงานใหม่เพิ่มเข้ามานะคะนะ แล้วคนที่มี connection กับคุณอาจจะอายุแตกต่างจากคุณนะคะนะอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของการงานอาจได้รับงานใหม่ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะมีการเยียวยานะปรับสมดุลตัวเองนะคะ นะโอกาสเปิดเข้ามานะคะ ในเรื่องของงานนะถามถามความรักเรื่องงานก็มาตอบเนาะ เรื่องของงานนะคุณอาจจะได้รับ งานใหม่มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้นะคะคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะ เป็น รัสรักแอ โดยรวมนะคะเป็นภาพโดยรวมของคน โสดในช่วงนี้นะคะ อาจจะได้พบเจอเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะโดยเฉพาะอาจจะพบกันทางการงานได้นะเพราะว่าคุณมีการเดินทางนะมีการปรับตัวปรับสมดุลของตัวเองนะแล้วก็ได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามา อาจจะมีความรักติดสอยห้อยตามเข้ามานะคะแล้วเรามาดูบทสรุปนะคะของเดือนพฤษภาคมของคนราศี ลัคนาราศีพิจิกนะคะในเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงนะ อ๋อมั่งคั่งร่ำรวยค่ะครอบครัวดีมีความสุขทีเดียวสิบเหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ส่วนใหญ่แล้วน้ำหนักของคุณอยู่ที่ครอบครัวนะคะอยู่ที่ครอบครัวนะ นะชอบไปวัดด้วยสิ คุณชอบสวดมนต์ชอบไปวัดนะชอบทำบุญนะคะแล้วคุณก็ จะได้พบกับเจอกับคนที่ดีๆศีลเสมอกันนะคะเนาะ เป็นไพ่ที่สวยนะคะ The Hierophant คนลัคนาราศีพฤษภนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้นะ นะได้ประสบผลสำเร็จนะคะ ได้รับชัยชนะจากการเดินอาจอาจจะการเดินทางที่คุณจะได้พบคนดีๆนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเราก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ อ่าเป็นชัยชนะเลยแหละประสบผลสำเร็จ อ่า Six of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นอะไรที่น่า น่ารักมากเลยนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะเดือนพฤษภาเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ นะเนี่ยมีการพัฒนา ทีมพัฒนาความสัมพันธ์ถ้า พบเจอคนที่คบคนที่คุยของคุณ ในช่วงนี้ที่คุณยังเป็นโสดแต่คุณก็มีคนมองเนาะอ่า คุณจะได้มีการพัฒนาร่วมกัน ผู้ใหญ่จะช่วยนะคะสามเหรียญมาเนาะ สามเหรียญมาบอกว่าคุณ จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะได้พัฒนา พัฒนาทั้งการงานและทีม เรื่องความรักของคุณจะมาพร้อมกับการงานเป็นคนที่มีศีลธรรม <coughs> เป็นคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนพฤษภาคมอาจจะเพิ่งพบเจอก็ได้นะคะ มีข้อคำนิดนึงก็คืออาจจะเป็นอายุต่างกันกับคุณนะคะ ตอนนี้มีการปรับตัวกันอยู่นะคะ สามเหรียญมาเป็นใบที่ปิดจบค่อนข้างจะดีเลยน่าจะมีการพัฒนากัน เพิ่งจะเริ่มนะคะเพิ่งจะเริ่มต้นนะ ค่อนข้างดีเรามาดูไพ่ความรักของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ อ้าวออกมาเลย religious factor นะ เป็นคนที่แตกต่างกันกับคุณค่อนข้างมากนะคะ Your love is influenced by your religious upbringing and spiritual path นะคะ มีความแตกต่าง อาจจะทุกอย่างเลยอะนะคะ อายุวัฒนธรรมภาษานะ มีความแตกต่างแล้ว Emperor ขึ้นมาเป็นใบแรก อาจจะมีคนต่างชาติด้วยก็ได้นะ เนาะเป็นมีความแตกต่างกันค่ะของของคนคนที่จะเข้ามามี connection กับคุณในช่วงนี้นะคะ Reconciliation บางคนได้พบคนที่เก่าๆกลับคืนกลับมานะคะ มา reconciliation ใหม่นะคะนะอาจจะพบคนเจอคนเก่าบางในบางคู่ที่เข้ามากลับมาคืนดีกันนะคะนะหรือถ้าไม่ใช่คนเก่าก็คือเป็นคนเก่าจากภพชาติในในอดีตที่กลับเข้ามาเจอกันในช่วงนี้นะคะช่วงพฤษภาพอดี Express Your Love จะมีคนมาบอกรักนะคะ บอกรักกับคุณนะอ่ามาดูนางฟ้าจะกระซิบรักอะไรไหม ของลัคนาราศีพิจิกคนโสดนะคะ คนโสด สถานะโสด แต่มีอะไรในใจนะ Act as if your partner is here ให้ปฏิบัติประหนึ่งว่า partner ของคุณอยู่ที่นี่ action นะคะ มี action คุณได้พบความรักใหม่ๆจริงๆด้วย น่าจะได้พบคนรักใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าคนรักใหม่ Reconciliation น่าจะเป็นคนจากอดีตของคุณอดีตชาตินะคะ slow down ให้เหมือนกับ slow ลง slow life slow down ลงนะคะ ไม่ต้องวิ่งตามใคร อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่เงียบๆไปเรื่อยๆ แต่แต่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะสิบเหรียญก็มาเก้าเหรียญก็มานะ เพราะฉะนั้นคนโสดจะมีการพัฒนาในทางที่ดี อาจจะพบเจอคนที่ใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนเก่าจากอดีตชาติได้นะ ไม่ไม่ได้ว่ากันนะคะ แล้วแต่คู่แล้วแต่คนนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะพลังงานดีทีเดียวนะ ขอให้โชคดีมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ เราจะ move ไปที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ เดือน <coughs> พฤษภาคม จะเป็นยังไงมาดูสถานการณ์นะคะ นะสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็บทสรุปเนาะ คนราศีพิจิก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะใบแรกเป็น Queen เป็น King of Swords นะ คนนี้ เป็น <coughs> คนตรงๆตัดสินใจได้ดีเป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะ แต่คนพูดตรงจริงใจชัดเจนนะคะเป็นคนที่ มี connection กับคุณในช่วงนี้ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ King of Swords นะคะ Three of Pentacles นะ ได้มีการเจรจาพูดคุย นะมีการพัฒนา ทีมกันได้ดีทีเดียวนะคะอาจจะมีคนมา support คุณ คนที่สามมาช่วยเหลือมา support นะคะ นะอาจจะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักมีการเจรจาที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ The Sun The Sun มาละนะคะความสุขความสมหวังทุกอย่างในชีวิตมีการเริ่มต้นใหม่อะไรที่ดีๆนะคะไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรัก นะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำหรับ The Sun นะคะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ดีๆเข้ามาในคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะนะ คุณก็ค่อนข้างจะมุ่งมั่นตั้งใจโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคุณมาถูกทางแล้วนะคะในเรื่องของ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะ มาดูสถานการณ์เดือนพฤษภาคมของคนลัคนาราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะในพื้นดวงนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะตอนนี้คบหาดูใจกับคนต่างชาติดูอยู่ได้นะ คนอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันแตกต่างกันได้นะคะ นะ เป็นตัวเลือกทางเลือกเป็นความฝันจินตนาการนะคะสถานการณ์ปัจจุบันให้ดูดีๆนะคะความฝันของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะแต่ตัวเลือกทางเลือกนะต้องเลือกให้ดีนะมันมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะ นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ มีมีมีมาให้เลือกเลยนะ นะแต่ช่วงนี้คุณชอบที่จะอยู่แยกอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ เหมือนกับฮิวใจตัวเองอยู่ในช่วงนี้นะคะ สี่ดาบนะธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ นะ แล้วคุณก็ค่อนข้างจะเบื่อเบื่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะมีคนมาสนใจคุณเยอะเลยแต่คุณไม่รับนะคะคุณไม่สนใจคุณเบื่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยในช่วงนี้ของคุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะมุ่งมั่นโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานนะแล้วก็มีการเริ่มอะไรใหม่ๆที่ดีต่อใจต่อคุณของคุณนะความสำเร็จรออยู่คุณก็เลยตอนนี้เหมือนกับจะพักในเรื่องของความรักพอสมควรเลยทีเดียวนะ อาจจะได้รับเรื่องอะไรที่ค่อนข้างจะกระทันหันเข้ามานะคะ คนวันอังคารได้นะคะ เรามาดูค่ะบทสรุปนะคะ แล้วก็ข้อแนะนำจากไพ่นะคะ ว่าเป็นยังไงของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ King of Cup นะ King of Cup คนเนี้ยเขาเทน้ำทิ้งในอีกถ้วยหนึ่งนะคะนะเขาเป็นคนใจดีจริงนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยในภาพก็คือเขาเทน้ำทิ้ง เขาอาจกำลังจะเทอะไรทิ้งก็ได้นะคะ ให้ระแวดระวังระมัดระวังในความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ เขาเป็นคนใจดีค่ะ ค่อนข้างจะซอฟต์นุ่มนวลอ่อนโยนทีเดียวนะคะ แต่ในภาพเขาเททิ้งค่ะ เนาะเนี่ย The The Devil อาจจะมีคนกำลังลุ่มหลงมัวเมาหรือว่าอิจฉาคุณก็ได้นะในช่วงนี้นะ The Devil เข้ามาลัคนาราศีมังกร คุณค่อนข้างจะตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็มีความลุ่มหลงมัวเมาพอสมควรทีเดียวในบทสรุปนะคะ ในคำแนะนำนะ จะเป็นยังไงต่อนะ เป็นคนเก่าของคุณจริงๆนะคะ เป็นคนความทรงจำที่ดีๆ connection ในวัยเด็กก็ได้นะคะ เนาะ รักต่างวัยก็ได้นะคะ เนาะ คนเก่าที่วนกลับเข้ามานะคะ นะ ไปปิดจบก็คือ Queen of Cup เป็นคู่ของคุณนั่นแหละค่ะ นะ เขาน่าจะมีอะไรดีๆที่กลับเข้ามา เป็นคนเก่าที่ยังไม่สามารถตัดกันได้ ไม่สามารถตัดกันขาด แต่คนที่น่าห่วงก็คือคุณเนาะ คุณเป็นคนใจดีใจใจเย็นอ่อนโยน น่ารัก เป็นแม่บ้านนะคะ เขาก็เป็นคู่ของคุณ แต่เขานะมีการเทถ้วยทิ้ง ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้เหมือนกับเป็นอะไรสะกิดสะกิดสักนิดนึงว่าเขาเทเทน้ำทิ้งอะค่ะนะ คู่ของคุณ แต่เขาก็เป็นคู่เนาะ ตัดกันไม่ขาด เป็นคนที่คนรักจากอดีตชาติได้นะคะ แต่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่นะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยขึ้นมาในพื้นดวงนะคะนะ เป็นคู่ของคุณ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสวยทีเดียวแหละนะคะ เป็นคนที่อะไรที่ดีๆนะ อุ้ยลืมดูค่ะ กล้อง กล้อง กล้องหมุนไปเฉยอ๋อโอเคนะ จะได้เห็นไพ่หมดนะ มาดูความไพ่ความรักจะบอกอะไรคุณในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ ยังเตือนความทรงจำเป็นคนเก่าๆ อาจจะเป็นคนเก่าจากอดีตชาติที่กลับเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ Romance Angel จะบอกอะไรนะคะ Getting to know each other ทำความรู้จักกันให้ดีกว่านี้นะคะนะทำความรู้จักให้มากกว่านี้นะคะนะ Calling your soulmate คนนี้เป็นคนที่คุณอธิษฐานขอมา soulmate ที่คุณอธิษฐานขอนะ คุณขอคุณอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Calling in your soulmate นะคะ ก็น่าจะเป็น soulmate ของคุณที่คุณอธิษฐานขอนะคะ จะมาในเร็วๆนี้นะคะ very soon นะ มาในเร็วๆนี้ อืม มานางฟ้าจะบอกอะไรต่อไหมคะ Be in the presence and dream of the future นะคะ ให้อยู่กับปัจจุบัน และความฝันในอนาคต ความฝันอาจจะเป็นทุกอย่างอาจจะเป็นความจริงและความเป็นไปได้ได้นะคะ นะ สิ่งที่คุณฝันจะเป็นไปได้นะ ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ และความฝันที่อาจจะเป็นไปได้นะ ในอนาคต <coughs> slow down นะ ให้ slow life slow down ลง พักผ่อนบ้างนะคะ physical touch นะ สัมผัสทางกาย จะบ่งบอกอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ สัมผัสทางกายนะ อันนี้คือ ลัคนาราศีพิจิก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ดูว่าเป็นค่อนข้างอะไรจะเข้ามาแล้วนะคะ ในใน สิ่งที่คุณ calling นะ สิ่งที่คุณอธิษฐานขอ ก็จะได้ได้พบเร็วๆนี้นะคะ อะไรที่เป็นอยู่ในความฝันก็จะเป็นความจริงละนะคะ นะ พบคู่ค่ะ King of Cup Queen of Cup นะ คู่ของคุณนะ ขอให้โชคดีสุขสมบัติในความรักนะคะ แล้วเราเจอกันใน เรื่อง ของอความรักความสัมพันธ์ในเดือนต่อไปนะคะ คลิปต่อไป เรามุฟไปที่คน มีคู่ค่ะ สำหรับคนมีคู่ลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ เดือนพฤษภาคมมาดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนก่อนนะคะ นะสี่เหรียญนะ คุณเป็นคนค่อนข้างจะมี พื้นที่เป็นของตัวเองพอสมควร รักตัวเองพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ หวนหวงแหนความเป็นส่วนตัวพอสมควรนะคะ นะ ตอนเนี้ยยัง ยุ่งยากกับงานอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการงานการเงิน ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Queen of Swords คุณเป็นคนตรงๆ ตัดสินใจด้วยตัวเอง ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวนะ ที่มาเป็นพื้นฐานมาเป็นแบ็คในเรื่องของการตัดสินใจนะ ฉลาดหลักแหลม ใช้ประสบการณ์ มาร่วมในการที่จะ ทำทุกอย่างเนี่ย คุณมีประสบการณ์เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะใช้ในตรงเนี้ย มาตัดสินใจนะ ชัดเจนกับตัวเองได้นะคะ และ จะมีอะไรเข้ามาให้คุณได้รู้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้นะคะ มีการตื่นรู้แล้วนะ นะ มีอะไรเก่าๆจะกลับมาให้คุณได้รับรู้แล้วนะคะ ในของคนที่มีคู่นะ จัดเมนเป็นประกาศจากสวรรค์เนาะ ลิขิตสวรรค์นะ อะไรที่เคยทำไว้นะ ก็จะได้รับรู้แล้วนะคะ ว่า ตื่นรู้แล้วนะคะ ตอนนี้นะ ในเดือนพฤษภาจะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณค่อนข้างที่จะ เยียวยาตัวเองแยกตัวอยู่นะคะ มี safe zone เป็นของตัวเองนะ สี่ดาบธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ The Star The Star คุณยังมีความหวังนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไร เป็นคนโดดเด่นพอสมควรนะคะ แล้วก็ The Star นี่ โปรไฟล์ก็ดีนะ อาจจะโดดเด่นในเรื่องของการ รักออนไลน์ก็ได้นะ นะ คนมีคู่นะคะ อธิษฐานขออะไรไว้จะได้สมดังปรารถนานะคะ เชื่อให้เชื่อ sense ตัวเอง คุณเป็นคนมี sense ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ sense สูง ลางสังหรณ์ดีมากนะคะ เชื่อ sense ตัวเองนะคะ ในเรื่องที่อะไรที่ยังเป็นสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนจะชัดเจนแล้วนะคะ จะมีอะไรมาบอกแล้วนะ นะ นะสามเหรียญค่ะ มีคนเข้ามา support คุณช่วยคุณนะ มีการเจรจาได้ผลดีนะคะ มีการเป็นทีมได้ละ เข้ามาทีมเวิร์กได้แล้วนะคะ คู่ของคุณน่าจะมีอะไรค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะ มีอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้น จากที่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่คุณลางสังหรณ์ดี จัดเมนต์มาบอกว่า เขาจะป่าวประกาศละ เขาจะรู้ละ เขาจะให้คุณรู้แล้วว่า สิ่งที่คุณยังไม่รับรู้ คุณตื่นรู้ แล้วคุณก็สามารถจะมีความชัดเจนขึ้นมาได้แล้วนะคะ นะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ The Fool นะ ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรนะคะ แต่ว่าได้เริ่มต้นใหม่นะ เป็นอิสระแก่ตัวเองนะ อิสระทางความคิดนะ คนคนนี้เป็นคนดีค่ะศีลเสมอกันกับคุณ เป็นคนดีมีศีลธรรมนะ แล้วก็เป็นคนเก่ง อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะคะ ธาตุ ดิน ลัคนาราศีพฤษภนะคะ คนคนนี้ ศีลเสมอกันค่ะกับคุณนะคะ อาจจะมีคอมมิชเมนต์ที่ดีๆเข้ามาได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนนี้อ๋อจริงด้วย ประสบผลสำเร็จค่ะ The World เข้ามานะ ถึงจุดสิ้นสุดพอดีนะ อุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะคะ complete แล้ว น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ ใบปิดจบจริงๆด้วยนะ ประสบผลสำเร็จค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ของลัคนาราศีพิจิกคนมีคู่ น่าจะ ไปได้ด้วยดีนะคะ ของเดือนพฤศจิกาเอ่อของเดือนพฤษภาคมของของคนราศีพิจิกนะคะ เรามาดูค่ะว่า ไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรนะคะ Calling your soulmate คนคนนี้เป็นคนที่คุณอธิษฐานขอนะ คนอธิษฐานขอมาแล้วนะ soulmate คนนี้คุณอธิษฐานขอนะคะ ได้สมสมสมดังที่ขอสมดังที่อธิษฐานนะคะ Let go of control issue นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ นะ ไม่ต้องไป control อะไรมันนะคะ ปล่อยให้มันเป็น nature ให้วางใจทุกสิ่ง คุณจะได้ในสิ่งที่ดีๆกลับมา เพราะว่าคุณขออธิษฐานต่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณได้ตามนั้นนะคะ เป็นไพ่ที่สวยมากเลยของคนมีคู่นะคะ นางฟ้าบอกอะไรกับคนมีคู่มั่งคะ Look you, look to your <coughs> look to your inner strength นะคะ ให้ดูความรู้ภายในของตัวเอง ดูจากภายในนะคะ จะได้รู้คำตอบทั้งหมดนะคะนะเชื่อใจตัวเอง have faith นะคะ มีความศรัทธาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะได้รับสิ่งที่ดีๆเสมอนะ Action speak loudly นะคะ Express your love through action นะคะ ให้ <coughs> action ตามสิ่งที่คุณอยากจะบอก อยากจะพูด อยากจะคุยในเรื่องของความรักนะคะ action ตามนั้น คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น คิดยังไงก็พูดไปตามความเป็นจริงนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้สุขสมหวังในความรักนะคะ โชคดี แล้วเราจะมาเจอกันในเดือนต่อไปสำหรับลัคนาราศีพิจิก สวัสดีค่ะ